ในปีที่ 9 พระราชทานไว้หน้าที่ของกระทรวงมหาดไทย ท่านเคยรับสั่งกระทรวงในการเข้าไปช่วยชาวบ้านเนาะ อันนี้คือบทบาทหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทย
ดินหนึ่งส่วน ที่วัวหนึ่งส่วน ดินที่วัวหนึ่งส่วน
เลี้ยงไก่เลย ต่อไปก็เปลี่ยนสายพันธุ์ไก่ให้มีราคาหน่อย
คิดว่าเป็นการประชุมสัมมนาที่ดีที่สุดครั้งหนึ่งที่ร่วมกับบจท.มา ทำให้วันนี้ได้พบกับ 12 วสช. ทำให้เรารู้จักกัน ทำให้เราได้มีความสัมพันธ์ร่วมกัน แลกเปลี่ยนความคิดเห็น และสิ่งที่ดิฉันได้ในวันนี้นะคะ ได้เห็นความตั้งใจและความมุ่งมั่นของแต่ละวสช. ซึ่งเราทุกคนในวสช. ต้องร่วมใจกัน ต้องแก้ปัญหาด้วยตัวเอง ในวันนี้นะคะ ในครั้งนี้ เราได้รับความอบอุ่นใจที่บจท.ให้ความช่วยเหลือ ทางพระอาจารย์ให้ความช่วยเหลือ ทางรองเอกได้ให้การช่วยเหลือ ประสานงานให้กับท่านอาจารย์พิเชษฐ์เข้ามาช่วยเหลือพวกเรา ซึ่ง ณ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงของวสช.โยนกนคร
มาวันนี้นะครับ เราก็ได้เก็บเกี่ยวความรู้ที่เราได้จากการอบรมกับครูบาอาจารย์นะครับ แล้วก็ทางเจ้าที่วิสาหกิจชุมชนของเรานะครับ ครับ ต่อจากนี้ไปนะครับ เราก็จะเอาความรู้ที่เรามาแลกเปลี่ยนอบรมกันวันนี้นะครับ เราก็จะไปปฏิบัติในแต่ละวิสาหกิจชุมชนนะครับ
คือวิสาหกิจชุมชนบ้านดงหลวงนะครับ เพิ่งจะเริ่มนะครับ กำลังพัฒนานะครับ ก็ผมรู้สึกดีใจนะครับ ที่เราได้ปะกันวิสาหกิจ 12 วิสาหกิจนะครับ
ผมก็ขอบคุณทาง บจท. ที่มาช่วยเหลือ ผมมีความสุขมากที่เข้ามาเยี่ยม จะได้เก็บเกี่ยวความรู้ไปต่างๆ ได้พัฒนาในแปลงในพื้นที่ น่าจะไปเล่าสู่ต่อสมาชิกทุกท่านครับ แล้วก็ผมขอขอบคุณทางหน่วย วสช. ทุกวิสวสช. ได้ให้เข้าไปเยี่ยมแลกเปลี่ยนกันครับ ขอบคุณครับ
คนที่มีที่ดินอยู่ในมือจะมีเพียง 10% ที่เป็นนายทุน แต่คนอีก 90% ของประเทศเนี่ย ขาดโอกาสที่จะได้มีที่ดินทำกินอยู่ในมือ สิ่งที่เราได้มาเรียนรู้ต้นแบบตรงนี้ ผมว่าหลายคน เกิดแนวคิดที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ในแต่ละพื้นที่ รัฐจะต้องแก้ปัญหาเรื่องที่ดินทำกิน เรื่องออกโฉนดชุมชน รัฐจะต้องตั้งหน่วยงาน ตั้งกองทุน หาที่ดินให้พี่น้องประชาชน นี่คือส่วนหนึ่ง และวันนี้เป็นความสำเร็จ วันนี้เป็นความภาคภูมิใจที่เราทำสำเร็จ ใช่ไหมครับ แล้วส่วนหนึ่งถ้า
ออกมาที่ใช่สีเทาที่รากหญ้า
เพิ่มรายได้ฝ่าวิกฤตสถานการณ์โควิด 19
คุณภาพชีวิตด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและทฤษฎีใหม่ของในหลวง ร.9